อุ๋งอิ๋งถึงกับพูดบ่ออกหลังจากที่ได้ยินท่านอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสุทินคลังแสงทักแบบนี้พี่น้องครับผมก็ยังอึ้งบ่คิดว่าท่านจะเล่นกับอุ๋งอิ๋งแบบนี้พี่น้องครับกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสุภสุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ เอฟ ซี และอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณทุกๆการติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้งสามแพลตฟอร์มนะครับพี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับเช็คเช่นเดิมครับบ่ว่าจะเป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับพี่น้องมีแต่สิ่งดีๆเช็คเช่นเดิมนะครับเห็นบักแว่นมาแล้ววันเสาร์นะครับพี่น้องมื้อนี้ครับใส่สีม่วงเสื้ออีหลาอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี้นะครับพี่น้องพ่อโจนะครับพาอีหลาอุ๋งอิ๋งไปร่วมงานใหญ่พี่น้องครับงานระดับประเทศเลยนะพี่น้องครับเพราะ ท่านสุทินคลังแสงคืออดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมพี่น้องครับได้จัดงานกฐินเป็นงานแรกของอุ๋งอิ๋งเมื่อวานนี้นะครับก่อนจะเดินทางไปงานที่สองที่บ้านเป็ดนี่แหละครับเขาว่า บุญนำพาวาสนา นำส่งพี่น้องครับเออ ได้มาพบมาพอกับคนดังคนใหญ่ระดับประเทศพี่น้องครับบ่ธรรมดานะครับพอลูกคู่บุญคู่นี้พี่น้องครับซึ่งระหว่างนั่นเองพี่น้องครับบรรยากาศอบอุ่นแห้งพี่น้องมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่มาในงานนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นมาขอถ่ายรูปกับอีหลาอุ๋งอิ๋งหลากผู้หลายคนให้รางวัลอีกต่างหากพี่น้องครับภาพรวมของอีหลาอุ๋งอิ๋งถือว่าดีมากๆบ่ว่าจะเป็นบนเวทีหรือนะครับแม้กระทั่งการแต่งตัวไปร่วมงานนะครับพี่น้องเบิ่งแล้วออร่าเป็นผู้ใหญ่นะครับเมื่อคืนนี้รุกนี่นะครับพี่น้องครับและ พอสุทินคลังแสงนะครับหรือท่านอดีตรัฐมนตรีนี่พี่น้องครับทักอุ๋งอิ๋งว่าจังใดนะหรือพี่น้องเดี๋ยวไปฟังกันครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องกราบขออนุญาตท่านด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขออนุญาตนำคลิปของเพิ่นมาและขอบพระคุณไว้ณที่ตรงนี้นะครับนำคลิปของเพิ่นมาบางส่วนบางตอนนะครับให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งได้ฟังไปนำกันนะครับพี่น้องว่าพอสุทินเพิ่นทักแบบนี้อุ๋งอิ๋ง ถึงกับอึ้งพูดไม่ออกเลยพี่น้องครับไปครับ
ไหมจ๊ะ นักร้องเหนื่อยไหมจ๊ะ
พ่อว่าอุ้งเป็นนายกเราจะมาร้องเพลงอยู่นะ
ตอนนี้ยางตายออกแล้วนะคะ
เออลูกหลาเอา กินข้าวไปนี่ ยัง
พ่อว่าในก่อนอุ้งอิงในก่อน
บอกว่าไปเป็นนายกเราคือมีเวลามาร้องเพลงอยู่เลย
ช่วงนี้ทางเพจจะขอจากพี่น้องสักสองร้อยผลงานเพลง
พิธีกรบอกว่านายกรัฐมนตรีมานะให้เขาแววหน่อย
นายกรัฐมนตรีมา ครับ
เอาพอดี
ครับครับเอาลูกหลาน
อาจารย์เฉลิมพลก็มาครับคุณนะโอ้รอคิว
เตรียมกินข้าว เฉลิมพลมาแล้ว
อาจารย์ในคืนก้อนหันก้อนเด้อ
เป็นจังไดนะครับพี่น้องครับได้เบิ่งได้ฟังแล้วพี่น้องครับรู้สึกอบอุ่นแฮงเนาะพี่น้องเนาะผมนะครับแอดมินคนมักหมอลำผมเห็นนี่ผมยังอึ้ง บ่บ่น่าเชื่อนะครับว่าท่านสุทินจะเอานายกลงมาล้อเล่นกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับอุ๋งอิ๋งก็ยังตะลึงหึหนูไปเป็นนายกตั้งแต่ยามใดเพิ่นว่าพี่น้องครับเออนี่แหละครับความน่ารักนะครับความเป็นบ้านๆของคุณสุทินคลังแสงอดีตรัฐมนตรีเนาะพี่น้องเนาะถึงจะใหญ่โตขนาดไหนแต่ก็บ่ลืมหมอลำบ้านเฮาพี่น้องครับบ่ลืมส่งเสริมลูกๆหลานๆนะครับที่กำลังจะเติบโตบนเส้นทางศิลปินครับพี่น้องครับเออขอให้เพิ่นเจริญในหน้าที่การงานต่อไปลำๆรวยๆเป็นที่รักของประชาชนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอืมเช็คเช่นเดียวกับพ่อโจอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นที่รักของ เอฟ ซี ตลอดไปพี่น้องครับมื้อนี้นะครับพี่น้องขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับมื้อนี้นะครับอุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงที่หนองบัวลำพูเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใด ยังบ่ทันฮู้เข้าไปติดตามได้นะครับในเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับพี่น้องครับเพิ่นลงประกาศไว้ทุกมื้อทุกมื้อครับพี่น้องครับอยู่กุดดินจีหนองบัวลำพูเด้อพี่น้องเด้อไปให้กำลังใจอีหลากันหลายๆนะครับมื้ออื่นนะครับมีงานสองงานอีกต่างหากพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอ้าวคลิปนี้ผมมีอย่างมากมายไปกว่านี้พี่น้องครับฝากไว้ เป็นกำลังใจให้กันครับ